อ่ะ คนหนึ่งถ่ายหน้าคนหนึ่งถ่ายหลังสิลูก จะได้ภาพมาหลายๆมุม
ไม่พี่ไรนะ อ่ะพักเทนยาตากแดด นั่งตากแดด กดอาหารไป
อ่าอ่า
หาวแล้ววันนี้หาวแล้ว หาวแล้วหาวแล้ว มา
มาถ่ายคู่กัน
ได้ตัวเดียวเพราะว่าบ่มีคนจูงมันนี่ คนจูงบ่อยู่
แล้วบีบีอยู่ไหนล่ะพี่บีอยู่ไหน อ้าว เอาโชว์หน่อยลูกโชว์ยืน
ทางใดค่อยสิ ค่อยสิชัด
ก็ถ่ายมาทางนี้ไง
พี่ต้องมาทางพี่
พ่อบอกว่าถ่ายตามแดดไง
เอาก็นี่แหละก็กำลังมองหาอยู่
อันนี้มัน คู่มันย้อนแสงก็ไม่ชัดหรอ เนี่ยต้องถ่ายอย่างนี้เออเนี่ยเห็นไหม มามามา อ้าวยืน นานๆทีได้ออกแดดถ่ายมองดีๆพี่น้องเบิ้ง เบิ้ง